เอาไว้เร็วเร็ว
อุ้ย
สู้ไหวไหม
อุ้ย
สู้สู้พี่เบลสู้สู้
ช้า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 
พี่เบลสู้ตายพี่เบลไว้เลยสู้ตาย
เอาช้าๆเราช้าๆช้าๆเห็นไหมเห็นนกเปล่า
เออพาน้องชมนกเห็นไหม
ขี่ไปนู่นเลยพี่เบล
อุ้ย น้ำมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ขี่มานี่มาเบลเบลขี่มานี่มาเบลเบลขี่มานี่มา
เร็วแรงเหลือเร็ว เออเก่งมาก
โอเค เร็วใกล้จะมืดแล้ว
เดี๋ยวให้พ่อเอาเบาะขึ้นให้
เออถ้าบอกขึ้นมันจะมีแรงถีบ
ลองขี่กัน
ว้าย เอาด้วย
เท้าหลุด
อียา
แบมบูบายบาย แบมบูยิ้มหวาน โอ๊ยโอ๊ย
โน่นทางโน้นบายบายคุณแม่
จับ
บายบายคุณแม่
จับ
บายบายคุณแม่ดิ
จับไว้
บายบายแม่นู่น
จับไว้ จับไว้
แม่อยู่ไหนบู
ครับ
บายบาย
ไปไปก่อนไปไป บาย
บาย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 แม่
อันจับโอ้ยเอาเจอจริง
อุ๊ย
อย่า อย่า
ไหวเปล่าสู้เปล่า
อย่าอย่า
ไหวอยู่แล้วน้องคนเดียว พอแล้วมั้ง
ไปนู่นวนนู่นวน